สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนนมสดกันนะคะ เพื่อใช้ในการบำรุงต้นบอนสีของเราให้มีใบที่สีสวยสดงดงามนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของเขาเร่งการงอกหน่อใหม่ให้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัสดุกันนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลย ผงชูรสนะคะ อันนี้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ในระบบรากนะคะทำให้รากแข็งแรง แล้วก็ทำให้รากมีจำนวนที่เยอะขึ้นนะคะ อันนี้นะคะเครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ก็จะมีวิตามิน B3 B6 B5 แล้วก็ B12 นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะช่วยในการบำรุงลำต้นบำรุงใบให้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อันนี้เป็นนมสด นมสดก็จะช่วยในเรื่องของการสีของใบนะคะ แล้วก็บำรุงลำต้นด้วย ทั้ง3ชนิดนี้เราสามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องระบุว่าต้องใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมกันเลยนะคะ เราก็จะเตรียมแก้วพลาสติก1ใบนะคะเทนมลงไปเลยใช้นม1กล่องนะคะ นมสดยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้จะใช้นมโรงเรียนนะเนี่ย ผงชูรส ผงชูรสใช้1ช้อนชานะคะเครื่องดื่มชูกำลัง1ฝานะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ การใช้ก็สามารถใช้รดน้ำ3วัน 3 วันต่อ1ครั้งก็ได้นะคะ หรือไม่สัปดาห์ละ2ครั้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆหาขวดพลาสติกนะคะมา1ใบ ให้เพื่อนๆเทใส่ เก็บไว้ใช้ในคราวต่อไปนะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเขย่าอีก1ครั้งนะคะ ให้เข้ากันดีๆ เสร็จแล้วนะคะฮอร์โมนนมสดของเรานะคะ อันนี้ไม่ต้องหมักนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะสำหรับส่วนไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็ให้เพื่อนๆเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาเพื่อนๆมาดูอัตราการใช้นะคะ ว่าเราจะใช้ยังไงที่จะทำให้บอนสีของเราสวยงามนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามและให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ